สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทิดไพรวัลย์ฟาดมนุษย์ป้า เม้นจิก บวช 18 ปี ชีวิตไม่ดีขึ้น หลังลงคลิปจิ้นหนุ่มเกาหลีรัวๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่สึกออกมาทิดไพรวัลย์ก็ได้ออกมาทำงาน มีสปอนเซอร์เข้ามารัวๆ ได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ และไม่นานมานี้ก็ได้มีน้องชายคนสนิทชาวเกาหลีใต้ ที่ชื่อว่ามินยง ที่ทิดไพรวัลย์นั้นมักจะหยอดมุกขำๆหวานๆ โมเมนต์จิ้นๆด้วยเสมอ สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเพียบ ซึ่งใน TikTok ของทิดไพรวัลย์ตอนนี้ก็มีแต่คลิปที่ถ่ายกับมินยงเพียบเลยทีเดียวแต่ทว่าล่าสุดวันที่ 21 มกราคม 2565 ก็มีคอมเมนต์หนึ่งใน TikTok เข้าไปคอมเมนต์คลิปของทิดไพรวัลย์ว่า บวชมา 18 ปี ชีวิตไม่ดีขึ้นเลย งานนี้ทิดไม่ปล่อยผ่าน ขอตอบกลับแบบเบาๆชัดๆว่า ป้าคิดว่าตอนนี้หนูมีความทุกข์หรือคะ พร้อมกับคอมเมนต์ฟาดแบบรัวๆไม่พักเช่น ป้ามีชีวิตให้ดีเท่าหนูก่อน ป้าค่อยมาสอดมาสอนหนูนะคะอีกคอมเมนต์บอกว่าป้าพูดเหมือนป้าเคยบวชชีมาก่อนนะคะ อีกคอมเมนต์บอกหนูเห็นแก่มินยงนะ หนูจะไม่ด่าป้า อีกคอมเมนต์บอกจ้า แม่ผู้มีชีวิตดี แม่ผู้มีธรรมะ อีกคอมเมนต์บอกถ้าหนูสึกมาเพื่อที่จะต้องมีชีวิตแบบพระ หนูจะสึกมาทำพระอะไรล่ะคะ งานนี้เรียกว่าฟาดแบบจัดหนักจัดเต็ม ช่องคอมเมนต์10ช่องแรกไม่ใช่เม้นต์ของแฟนคลับ แต่เป็นของพี่ทิดเพียงคนเดียวรัวๆ ไม่รู้ว่าป้าจะมาเห็นคำตอบหรือยังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ kapook.com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ